New Social กับบัญชาชุมชัยเวชใน AIS Play News ครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าร่วมๆ 2 ปีกว่าแล้ว และอาจจะยาวนานไปถึงปีที่ 3 หรือจะไปถึง 4 ปีก็ได้ ที่เศรษฐกิจโลกขณะนี้อยู่ในภาวะที่ไม่แตกต่างจากมนุษย์ผีดิบหรือซอมบี้ ไม่ว่าจะเป็นช้า ฟุบ ซบเซา และก็ยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าเศรษฐกิจโลกจะสามารถกลับมาฟื้นตัวและขยายตัวได้ดีที่สุดในรอบกว่า 10 ปีที่ผ่านมาได้อย่างไร ทำให้ผมนึกถึงครับว่าขณะนี้เศรษฐกิจโลกเองกำลังเจอกับ 3 พายุมรสุมสมบูรณ์แบบ ที่เราเรียกกันว่า perfect storm กลายเป็นพายุมรสุมที่ทำให้ เศรษฐกิจโลกครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นั้นมีการชะลอตัวอย่างชนิดที่ยาวนานเหมือนกันนะครับ เรามาดูพายุมรสุมที่สมบูรณ์แบบตัวแรกก็คือโรคอุบัติใหม่ นี่เป็นชื่อที่แพทย์เขาเรียกกัน แต่ถ้าคนทั่วไปวันนี้โควิด-19 นั้นอยู่ในโสตประสาทอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์เป็นที่เรียบร้อย ปลายปี 2019 จนถึงปัจจุบัน 2 ปีกว่าแล้วนะครับ และดูทำท่าทำทางอาจจะไปถึงปีที่ 3 หรือปีที่ 4 กับโรคระบาดโควิด-19 ที่ทำให้เศรษฐกิจโลกไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจน้อยใหญ่เล็กแค่ไหนก็แล้วแต่หนีไม่พ้นกับการที่จะต้องเจอกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจ จนถึงนาทีนี้คนทั่วโลกติดโรคโควิด-19 สะสมไปแล้วกว่า 528 ล้านคน ผู้เสียชีวิตสะสมจนถึงนาทีนี้กว่า 6 ล้าน3แสนคน องค์การอนามัยโลกก็เคยบอกว่าถ้าจะวัดกันจริงๆแล้ว ตัวเลขคาดการณ์ของผู้เสียชีวิตและการติดเชื้อน่าจะมากกว่านี้หลายเท่าครับ สิ่งที่เกิดเห็นตรงนี้เนี่ยทำให้หลายคนก็ต้องมองต่อไปครับว่า ความที่เศรษฐกิจโลกได้รับผลกระทบจากเรื่องของโรคระบาดโควิด-19 นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้จักรกลของเศรษฐกิจในแต่ละประเทศนั้นเสียหาย หรือไม่ก็เชื่องช้า บางประเทศนั้นกลายเป็นหนี้เป็นสินอย่างชนิดที่ล้นพ้นตัวกันเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเฉพาะความเสียหายตรงนี้มันทำให้แม้แต่สหรัฐอเมริกาเองก็ต้องใช้เงินพิมพ์ธนบัตรดอลลาร์เข้าไป จนกระทั่งกลายเป็นมูลค่ากว่า 9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่เกิดโควิด-19 เนี่ยพิมพ์เงินดอลลาร์เข้าไปแล้วกว่า 315 ล้านล้านบาท นี่เฉพาะเศรษฐกิจอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาดูเศรษฐกิจเบอร์ 2 ของโลก ในเมื่อเลือกที่จะไม่อยู่ร่วมกับโควิด-19 ก็ต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกว่า 5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเป็นเงินบาทก็ไม่ต่ำกว่า 175 ล้านบาท คิดดูสิครับว่าเศรษฐกิจเบอร์ 1 เบอร์ 2 ของโลกนั้นใช้เงินเข้าไปแก้ไขปัญหากับสภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากโรคโควิด-19 มากน้อยแค่ไหน พอมาถึงช่วงของไตรมาสที่ 2 โลกก็ต้องเจอกับโรคฝีดาษลิง แม้ว่าจะยังไม่ประกาศสถานะว่าโรคระบาด แต่ก็เกิดความกังวลแล้วนะครับ จนถึงวันนี้ตัวเลขเกินกว่า 110 คน แต่ติดภายในช่วงระยะเวลาสั้นเพียงแค่สัปดาห์เดียว ก็ทำให้แม้แต่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนก็บอกว่าโรคฝีดาษลิงเป็นสิ่งที่ต้องกังวล องค์การอนามัยโลกเองก็เริ่มมาประชุมฉุกเฉิน มองว่าในที่สุดก็เป็นโรคที่ต้องจับตามอง แม้แต่กรมควบคุมโรคบ้านเราก็ตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินขึ้นมารับมือ เพราะฉะนั้นฝีดาษลิงก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในมรสุมตัวแรกหรือไม่ มาดูมรสุมร้ายตัวที่ 2 ซึ่งก็คือภาวะที่เรียกกันว่าสงครามเย็นยุคใหม่ สงครามเย็นยุคใหม่เกิดขึ้น 24 กุมภาพันธ์ วันที่รัสเซียประกาศเข้าโจมตียูเครนเป็นวันแรก แล้วก็ลุกล้ำอธิปไตยจนกระทั่งถึงวันนี้ 3 เดือนเต็มๆเข้าไปแล้ว ที่สงครามเย็นยุคใหม่นำโดยรัสเซียไม่สิ้นสุดทำให้เกิดความเสียหายสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนเด็กผู้ใหญ่ การล้มตายของจำนวนทหารที่ต่างฝ่ายต่างก็อ้างกัน รวมไปถึงบ้านเมืองทางเศรษฐกิจสำคัญเสียหายหมดโดยเฉพาะที่อยู่ในบริเวณของยูเครน ทั้งหมดนี้กว่าจะใช้เวลาในการเยียวยาฟื้นเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่ยาวนานมากครับ และสงครามเย็นยุคใหม่ก็ได้ทำให้ทั้งรัสเซียและยูเครน ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบทางอาหาร วัตถุดิบทางสินค้าโภคภัณฑ์ รวมไปถึงสิ่งที่เป็นพลังงานทั้งหมด เกิดภาวะที่เรียกกันว่าไม่สามารถส่งออกได้ เกิดภาวะที่นานาชาตินั้น โดยเฉพาะโลกตะวันตกคว่ำบาตรกันอย่างชนิดที่รุนแรงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก และนี่แหละครับจึงส่งผลให้แม้แต่สงครามเย็นตรงนี้ก็นำไปสู่ มรสุมรุนแรงอย่างสมบูรณ์แบบลูกที่ 3 ซึ่งก็คือสงครามเศรษฐกิจ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าในที่สุดทั่วโลกนั้นก็ต้องหันหน้ามาทำสงครามเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของผลพวงจากทางด้านของสงครามเย็น สงครามทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นมรสุมสมบูรณ์แบบตัวที่ 3 อย่างรุนแรงนั้นทำให้ในขณะนี้ทั่วโลกเกิดภาวะของการขาดแคลนวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารสินค้าโภคภัณฑ์รวมไปถึงโลหะมีค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในการผลิตและห่วงโซ่การผลิต หรือเข้าไปถึงสิ่งที่เรียกกันว่าเครือข่ายของการผลิตภาคอุตสาหกรรมทั่วโลก คิดดูสิครับว่าอย่างเช่น 2 ประเทศ ซึ่งในขณะนี้ก็คือรัสเซียกับยูเครนไม่สามารถส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์พลังงาน หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ต้องการของทั่วโลก เพื่อนำไปผลิตสินค้าสำเร็จรูปต่อไปได้ ทำให้เกิดทั้งต้นทุนสูง เงินเฟ้อก็พุ่งมา ไม่สามารถที่จะทำให้กระบวนการห่วงโซ่การผลิตนั้น กลับไปสมบูรณ์แบบได้อย่างเหมือนที่เป็นในช่วงที่เราเปิดเศรษฐกิจการค้าโลก และเกิดในยุคโลกาภิวัตน์ทั้งสองประเทศนี่นะครับส่งออกข้าวสาลีเนี่ยก็เป็นสัดส่วนถึง 25% ของกำลังการผลิตโลกสองประเทศนี้ส่งออกข้าวบาเล่เป็น 15% ของกำลังการผลิตโลก รวมไปถึงส่งออก 45% ของน้ำมันดอกทานตะวัน ซึ่งเป็นกำลังการผลิตของโลก เฉพาะรัสเซียก็เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันดิบคิดแล้วก็ร่วมๆเกือบ 10% ของตลาดโลก และก็ยังมีส่วนแบ่งของก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียถึง 20% เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดมาถึงตรงนี้ อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่า ปี 2565 เป็นปีที่เราต้องเผชิญกับพายุมรสุมสมบูรณ์แบบร้ายแรงทางเศรษฐกิจถึง 3 ลูกด้วยกัน และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเอง ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆ ก็คงจะต้องมีการปรับตัวเองหาทางออก อย่างชนิดที่คิดต่อไปอีกนานพอสมควร 3 พายุมรสุมที่รุนแรงและสมบูรณ์แบบที่สุดไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่ และถ้า 3 พายุมรสุมที่สมบูรณ์แบบรุนแรงก่อตัวไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่ เดือดร้อนครับ และเราในฐานะประเทศเล็กๆ สายป่านเราจะยาวนานแค่ไหน นี่เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามและให้ความสำคัญกันต่อไปครับ